ทุกคนครับคือผมด้านหน้าของผมเนี่ยมันยาวมากทุกคนมันจะจิ้มตาแล้วทุกคนแล้วแบบผมว่าจะตัดใช่ป่ะแล้วผมเห็นคลิปนี้ฝรั่งคนนี้นะฮะเขาเอาสกอตเทปแปะที่ผมอะทุกคนแล้วก็ตัดกับกรรไกรทุกคนแล้วทุกคนดูนะพอเขาดึงออกเนี่ยมันแบบมันสวยมากทุกคนมันเป๊ะมากมันพอดีอะทุกคนซึ่ง ผมว่าจะลองทำบ้างอะทุกคน
มันจะไม่แหว่งใช่ปะ
มันไม่แหว่งนะผมว่าคือถ้าตามหลักอะนะเราเอาสกอตเทปมาแปะใช่ป่ะมันก็จะยึดเส้นผมเราอะสกอตเทปมันจะมีกาวใช่ป่ะแล้วมันจะจับให้เส้นผมเราอยู่ตรง แล้วก็เราก็ตัดปุ๊บ พอเราถอดมาเนี่ยมันก็จะเป็นไปได้ที่มันจะไอ้นั่นอะ ใช่ไหม
มั่นใจใช่ปะ
ไม่รู้อะคือคอมเมนต์ก็มีหลายคนนะบอกว่ามันทำได้จริงเหรอแต่ว่าไหนๆผมก็แบบผมยาวแล้วไงผมว่าผมน่าจะเป็นทดลองให้ดูแล้วกันแต่ผมว่าไม่แหว่งอะ จริง ถ้ามันแหว่งนะก็ไม่ต้องทำคลิป1 อาทิตย์เลย <laughs> ไม่กล้าแน่ถ้ามันแหว่งแล้วแบบโค้งแบบเนี้ยหรือไม่ก็หยิกหยักหยิกหยักอะไรเงี้ย <laughs> ไม่ไหวไม่ไหวโอเคเดี๋ยวผมไปเอาอุปกรณ์มา ตอนนี้นะครับอุปกรณ์พร้อมนะฮะกระจกพร้อมทุกคนเดี๋ยวผมต้องหวีผมก่อนนะเหมือนในคลิปเขาอะให้มันตรงอะทุกคน โอเคประมาณนี้นะ นี่ได้แล้วทุกคน โห <laughs> ใจผมเต้นแรงมากทุกคนตอนนี้ โอเคเดี๋ยวผมจะแปะแล้วนะ นี่ ใช่ป่ะ เฮ้ยทุกคนดูดิคือตอนนี้ ผมมันติดกับสกอตเทปแล้วทุกคนมันยึดแล้วมันยึดทำให้ผมเราอยู่แบบแนวเดียวกันนะทุกคนมาผมจะเริ่มตัดแล้วทุกคนนะ โอ้ยมันลำบากมากอ่ะผมไม่เคยตัดผมเองเลยเนี่ยทุกคน ยังไงวะ เดี๋ยวให้ตากล้องทำให้แล้วกันเดี๋ยวผมถือกล้องมา ตัดดีๆนะตัดดีๆ โอ้โหไปแล้วผม โอ้ โอ้เส้นโอ้เส้นผมโอ้เส้นผมผมเริ่มตกมาแล้วทุกคนนี่ได้แล้วทุกคนในคลิปโอ้ยนี่ทุกคนดู ประมาณนี้ เดี๋ยวในคลิปเขาวางก่อนนะฮะแล้วก็เดี๋ยวเรา <laughs> ดึงอันนี้ทุกคน 3 2 1
รอดปะ
เดี๋ยวลองดู แปลกๆไหม
หรอ สวยสวย
เราโดนเขาต้มไหมหรือว่าเบ้าหน้า <laughs> เบ้าหน้าไม่ได้ทุกคนผมว่า คือเส้นผมของผมอ่ะมันไม่เหมือนเขาไงของเขาอ่ะผมตรงอ่ะเขาฝรั่งใช่ไหมแล้วผมแบบผมหยิกไง ก็อาจจะไม่ได้มั้งทุกคน ไม่รู้ดิทุกคนคิดว่าไง ลองไปทำตามดูทุกคนแต่มันก็ไม่ได้แหว่งอะไรมากทุกคนนะมันเป็นแบบเนี้ย หรือว่าลองอีกครั้งหนึ่ง
มาเดี๋ยวตัดให้
อีกครั้งหนึ่งนะมาทุกคนอีกครั้งหนึ่งมาผมว่ามันยังสั้นได้อีกทุกคน มา นี่แปะแล้วทุกคนนะ นี่เห็นไหม มาตัดให้หน่อยนะ มันต้องสวยกว่าเดิมเลยทุกคน เมื่อกี้เราอาจจะทำผิดวิธีตอนนี้เราแก้แล้วทุกคนดู
มาหนึ่งมาหนึ่ง
นี่ดูดิ
ปิดตาปิดตา
เฮ้ยปิดตาก่อนอ่ะก็ให้เราปิดตา อ่ะนี่ทุกคนดูเห็นไหม2 อัน2 รอบทุกคน เดี๋ยวผมดึงนะทุกคนถือกล้องไหนตากล้อง3 2 1
ไปแก้ ต้องไปแก้
ต้องไปแก้ที่ร้านเหรอ
ใช่
ไม่มันต้องหวีก่อนเว้ยเขาก็หวีเหมือนกันเขาแบบเขาปัดมาแบบเนี้ย เนี่ย
เออได้ได้ได้
ได้เหรอ
ได้
ได้อยู่ใช่ไหม นี่เห็นป่ะเฮ้ยทุกคนพอเราหวีอ่ะ <laughs> ไม่ดีขึ้นเลยทุกคน เฮ้ยอย่างที่คิดไว้แหละมันอยู่ที่เบ้าหน้าด้วย